เคยไหมครับตื่นขึ้นมาแล้วเป็นแบบเนี้ย แล้วปกติเป็นไง
นี่ไง เริ่มต้นวันใหม่แบบนี้อีกฝ่ายเขาจะรู้สึกยังไง
ทำให้น้องเขาดูหน่อย
Good morning อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพี่โอ๊คไปทำงานก่อนนะ นอนต่อนะครับ
ค่ะ นี่ไงเริ่มต้นวันใหม่ด้วยความรู้สึกดีๆมันดีกว่าตั้งเยอะลองดูไหม
จากผลวิจัยพบว่าการกอดหอมแก้มจับมือแสดงความรักติดต่อกัน15วันทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นถึง 88%